ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อยากเห็นกันไหมไลน์อัพแมนยูถ้าได้ซีเนดีน ซีดานคุมทัพ แฟนผีอยากดูกันไหม คาด 11 นักเตะตัวจริงแมนเต็ดถ้าได้ซีเนดีน ซีดานมาคุมแทนเอริค เทน ฮาก เบตวิกเตอร์บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ยกให้ซีเนดีน ซีดานอดีตเทรนเนอร์เรอัลมาดริดเป็นเต็งหนึ่งที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์ที่ทำผลงานไม่ดีในฤดูกาลนี้ ซีดานที่เวลานี้กำลังว่างงานมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 7-2 แทง 2 จ่าย 7 ไม่รวมทุน ขณะที่แกรมพอตเตอร์อดีตผู้จัดการทีมไบรตันและเชลซีตามมาเป็นเต็ง 2 ราคา 4-1 แทง 1 จ่าย 4 ไม่รวมทุน หากซีดานมาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็คาดว่าหน้าตานักเตะ 11 ตัวจริงของปีศาจแดงคงเป็นดังนี้ ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า โอนาน่าจะได้ทำหน้าที่เฝ้าเสาต่อไปแม้เจอช่วงยากลำบากกับการเริ่มต้นที่โรงละครแห่งความฝันก็ตาม อย่างไรก็ดีซีดานอาจหาโกคนใหม่ในช่วงเปิดตลาดรอบต่อๆไป กองหลังอารอน วาน-บิสซาก้า ราฟาแอล วาราน ลิซานโดร มาร์ติเนซ ลุค ชอว์ เวลานี้วารานกลายเป็นตัวสำรองของเทนฮากแต่ถ้าซีดานมาคุมทัพก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริง หลังเคยร่วมงานกันและประสบความสำเร็จที่มาดริด วารานจะได้ยืนคู่กับมาร์ติเนสเมื่อหายเจ็บกลับมา ส่วนวาน-บิสซาก้ายืนแบ็คขวา ขณะที่ชอประจำการทางฝั่งซ้าย กองกลางเมสัน เมาท์ กาเซมิโร่ บรูโน่ แฟร์นันด์ กาเซมิโร่เป็นนักเตะอีกรายที่เคยร่วมงานกับซีดานและเชื่อว่ากุนซือชาวฝรั่งเศสจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อีกครั้ง โดยจะรับบทตัวรับยืนอยู่หลังเมาท์และบรูโน่ กองหน้าเจดอน ซานโช ราสมุส ฮอยลุน มาร์คัส แรชฟอร์ด ซานโชมีโอกาสจะกลับมามีอนาคตในยุคของซีดาน หลังมีปัญหากับเทนฮากจนโดนแบนจากทีม โดยจะได้ลงเลี้ยงทางฝั่งขวา ส่วนแรชฟอร์ดลุยฝั่งซ้ายตามถนัด ขณะที่ฮอยลุนรับบทกองหน้าตัวเป้า ไม่สะเทือนหากแมนยูปลด หึงทีมดังจ้องดึงเอริค เทน ฮากคุมทัพ กูรูลีกเมืองเบียร์เผยเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดมีงานใหม่รออยู่หากสุดท้ายแล้วผีแดงตัดสินใจปลดเขาออกจากทีมในช่วงปีใหม่ จากสถานการณ์ที่เป็นไปเทนฮากจึงกลับมาเป็นกุนซือระดับต้นๆที่ถูกร้านภูเมืองผู้ดีกำหนดอัตราต่อรองว่ามีโอกาสถูกปลดเป็นรายต่อไปในพรีเมียร์ลีกมากที่สุด กระทั่งล่าสุดเมื่อ 13 ธันวาคม ยานอังเก้ฟอร์ทอฟอดีตกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ในฐานะคอลัมนิสต์ของบิลสื่อดอยระบุว่าดอร์ทมุนด์พร้อมดึงเทนฮากมารับงานคุมทีมในเดือนมกราคม ข่าวลือในเยอรมันเทนฮากอาจเป็นโค้ชคนใหม่ของดอร์ทมุนด์ซาเมอร์ที่ปรึกษาของดอร์ทมุนด์เคยว่าจ้างเทนฮากมาก่อนที่บาเยิร์นลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคม ฟอร์ทอเผย อันหนึ่งปัจจุบันเสือเหลืองมีเอดินแทซิตรับบทกุนซือขณะที่เทนฮากเคยคุมทีมสำรองของบาเยิร์นระหว่างปี 2013 ถึง 2015 ช่วงที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมเสือใต้ชุดใหญ่ ยาบสตัมตำนานปรากหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแสดงความเห็นว่าอันโตนี่ปีกบราซิเลียนเป็นนักเตะที่ไม่ดีพอจะเล่นให้แมนยูไนเต็ดหลังจากที่เห็นปีศาจแดงกระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าอับอายเมื่อวันอังคารที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม A อันโตนี่วัย 23 ปีย้ายจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัวถึง 85 ล้านปอนด์แต่ยังทำผลงานไม่ดีโดยฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 17 เกมยังยิงประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลยแถมยังมีเรื่องราวไม่ค่อยดีนอกสนามอีกด้วยสตัมเผยผ่านรายการ The O Lab ว่าสำหรับอันโตนี่ผมไม่คิดว่าจากที่ได้เห็นเขาและดูว่าเขาเป็นอย่างไรผมบอกได้เลยว่าเขาไม่ดีพอที่จะเล่นในระดับนี้อย่างที่เรามองหาที่ยูไนเต็ดนักเตะบางคนอาจเจอปัญหาและมีช่วงเวลายากลำบากแต่ก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองและในที่สุดก็สามารถเล่นในระดับนี้ได้ เมื่อคุณมองดูอันโตนี่ในเวลานี้คุณมองไม่เห็นเลยจริงๆว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปสู่อีกระดับในการเล่นพรีเมียร์ลีกหรือก้าวขึ้นไปเป็นปีกตัวท็อปที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับเกมสตัมวัย 51 ปีที่เคยค้าแข้งกับปีศาจแดงระหว่างปี 1998 ถึง 2001 กล่าวทิ้งท้าย ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมหนักอีกในเกมต่อไป โดยจะต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์วันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมนี้ พร้อมลาแมนยูเอเย่นกาซิมิโร่สกิดเปแอชเชเซ็นแข้งแซมบ้ากาซิมิโร่ถูกแมนยูไนเต็ดทุ่มเงินก้อนโต 70 ล้านปอนด์ดึงตัวมาจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ 2022 และดาวเตะเซลาเซาสร้างผลงานกับสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดได้อย่างน่ายกนิ้วให้โดยเขายิงประตูได้ 7 ลูกจาก 51 นัดแถมพาทีมผีแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จด้วย กระทั่งในซีซั่นนี้กาซิมิโร่โชว์ฟอร์มได้แย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ประกอบกับล้มเจ็บถี่ยิบตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นในวัย 31 ปีมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนและลงเล่นได้แค่ 12 เกมเท่านั้นจึงทำให้เขาตกเป็นข่าวว่าผีแดงต้องการโละออกจากทีมในเดือนหน้าเช่นเดียวกับสตาร์อีก 4 รายทั้งดอนนี่ ฟาเบก เจดอน ซานโช อองโตนี่ มาร์คยาวและราฟาแอล วาราน ต่อกรณีดังกล่าวเลอเทนสปอร์ตรายงานเมื่อ 13 ธันวาคมว่าเอเย่นของสตาร์ชาวเมืองกาแฟติดต่อไปหาเปแอชเชแล้วเพื่อสอบถามว่าสนใจเซ็นสัญญากับกาซิเมโร่หรือไม่เนื่องจากเขาเล็งเห็นว่าแดนกลางของแชมป์เมืองน้ำหอมในปัจจุบันมีแต่เด็กหนุ่มจึงน่าจะคว้ามิดฟิลด์ประสบการณ์สูงไปร่วมก๊วน อย่างไรก็ดียังไม่ชัดเจนว่าลุยส์เอริเก้กุนซือเปแอชเชสนใจคว้ากาซิเมโร่ไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า เนื่องจากเขาน่าจะชื่นชอบมิดฟิลด์พลังหนุ่มมากกว่าดังจะเห็นได้ว่าทั้งมาเนล อูกาเต้ วอร์เรน ซาอี เอเมรี่และวิตินยาล้วนมีอายุไม่เกิน 23 ปีทั้งนั้น ทั้งนี้กาซิเมโร่มีสัญญากับผีแดงจนถึงปี 2026 แต่หากเอริค เทน ฮากลอยแพเขาออกจากทีมได้สำเร็จกุนซือดัตก็จะมีสิทธิ์เซ็นสัญญากับสตาร์ใหม่ได้ง่ายขึ้นภายใต้กฎ Financial Fair Play เนื่องจาก Red Devil สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายค่าแรงก้อนโตลงได้ อดีตหอกผีชี้อาจไร้แชมป์ 30 ปีเหมือนหงส์อัลลี่แม็กคอยอดีตกองหน้าทีมชาติสกอตแลนด์ยืนยันว่าเขาคงจะไม่ประหลาดใจถ้าแมนเต็ดจะต้องอยู่โดยไม่มีแชมป์ลีกถึง 30 ปีเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลเคยเจอมาระหว่างปี 1990 ถึง 2020 ทีมของเอริค เทน ฮากแพ้ไปแล้ว 11 นัดในทุกรายการซีซั่นนี้รวมถึงความพ่ายแพ้ 7 จาก 16 เกมในลีกด้วยซึ่งล่าสุดเป็นการพ่ายบอร์นมัธ 0-3 คาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แม็กคอยตำนานเรนเจอร์และทีมชาติสกอตแลนด์วัย 61 ปีกล่าวว่ากับแมนยูไนเต็ดตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คุณจะกำจัดเอริค เทน ฮากไหมเทนฮากโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมดีๆทั้งหมดเหล่านี้ผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมพร้อมด้วยสายเลือดที่ดีและมันไม่ได้ผลดังนั้นมันจึงเป็นมากกว่านั้นมันเป็นที่ระบบตลอดทั้งสโมสร ผมรู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับสูงกับเซอร์จิม แรตคลิฟแต่ลิเวอร์พูลดำเนินไป 30 ปีโดยไม่มีแชมป์ลีกผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแต่คุณจะไม่เซอร์ไพรส์หรอกถ้าพวกเขาจะเป็นแบบนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่แปลกและยังอีกไกลที่จะแก้ไข ยูไนเต็ดในเวลานี้ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลต้องการจะได้ยิน ตำนานแมนยูชี้สาเหตุทำไมแรชฟอร์ดจึงไม่ใช่แข้งระดับโลกอย่างเคยถูกยกย่อง ริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เจ้าตัวฟอร์มตกอย่างหนักในฤดูกาลนี้โดยเชื่อว่าแข้งรายนี้ยังไม่ใช่นักเตะระดับโลกอย่างที่ใครหลายคนเคยยกย่อง ไม่เขายังไม่ใช่อดีตกองหลังทีมปีศาจแดงกล่าวกับเว็บไซต์ Talk Sport เมื่อถูกถามว่ากองหน้าวัย 26 ปีคือนักเตะระดับ world class ในสายตาของเขาหรือไม่เขามีศักยภาพที่จะเป็นนักเตะระดับ world class ได้แน่นอนแต่เขาไม่ใช่นักเตะระดับ world class เขาไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากพอ การจะเป็นนักเตะระดับโลกได้นั้นคุณต้องก้าวไปถึงในระดับนั้นและรักษามันเอาไว้ให้ได้ในระยะเวลาหนึ่งแต่ณเวลานี้เขาดูสับสนวุ่นวาย เขาเคยมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณลืมหายใจและทำในสิ่งที่ไม่มีใครบนโลกใบนี้ทำได้ซึ่งมันสุดยอดมากๆเฟอร์ดินานด์กล่าว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ